ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่รับชมอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับเนาะ Server Global นะครับ ผมก็ได้เล่นเกมนี้มาประมาณ 1 ปี ประมาณ 1 ปีกว่าๆแล้วเนาะพี่น้องตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์เปิดCBT จนมาถึง Open Beta วันแรกนะครับ การเดินทางมันก็แสนยาวนานมากเลยนะพี่กับเกมเกมนี้นะครับ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ๆนะครับ ได้พบเพื่อนใหม่ๆ ได้พบเพื่อนที่ดี ความสนุกของเกมก็มีมากมายนะครับเนาะ แต่วันหนึ่งสุดท้ายนะครับ เรามีพบก็ต้องมีจากคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปแรกเลยนะครับ ที่ผมจะรีวิวตัวแบบจริงจังเลยนะครับ แล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะลงสำหรับเกม RO แล้วนะครับเนาะ เพราะว่าตัวละครก็ได้ถูกถ่ายเปลี่ยนมือไปเป็นของคนอื่นแล้วนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่รอคลิปรีวิวอยู่นะครับสำหรับตัวละครก็เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับนะไป เริ่มกันด้วยส่วนแรกในก่อนแล้วกันนะครับ พี่ในส่วนของ rune เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น rune แดงครบ เกือบหมดเลยนะครับ มีแค่ Echo อันเดียวที่ไม่ได้ทำนะครับเนาะในส่วนของ rune ใหม่ ล่าสุดอย่าง Toxic ก็เต็มนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้อัพขั้นเลยนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของ Sergil Fragment นะครับ ก็เป็นตอนนี้อยู่ที่เลเวล7นะครับเนาะ rune ฟ้ากับ rune ทองก็ สามารถอัพได้แล้วแต่ขาดแค่ม่วงกับแดงนะครับ ซึ่งจะอัพไปเลเวล8ได้เนาะในส่วนของ rune ก็จะมี Sapphire นะครับ มี Primal มี Frozen World นะครับ มี Barrier แล้วก็ดาบก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ rune แดงข้างล่างก็จะเต็มทุกกิจนะครับ มี Cosmic Impel Mavirus นะครับ มี Fearless นะครับ Phantom Doorbreaker นะครับ แล้วก็เป็น rune ใหม่อย่าง Toxic นะครับ ที่ยังไม่ได้อัพเนาะที่เหลือก็เต็มหมดแล้วนะครับ rune ก็มีอันนี้มันตามง่ายอยู่นะครับ Vessel นะ ซึ่งเรายังไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยไม่ได้อัพเนาะมาในส่วนถัดไปก็คือส่วนของสัตว์เลี้ยงแล้วกันนะครับ สัตว์เลี้ยงก็ tier 10ทุกตัวเลยนะครับ ตอนณตรงนี้มีครบหมดพวก stat กับอุปกรณ์สวมใส่ก็ตรงทุกสายนะครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยง tier 10หมดเลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของ Pet Spirit นะครับ อันนี้เต็มละไม่สามารถอัพขึ้นไปได้อีกแล้วนะครับเนาะสัตว์เลี้ยงก็เต็มนะครับ ทุกตัวเลเวล10หมดเลยนะครับ แต่ว่าบางตัวก็อาจจะไม่ได้ใช้งานก็ไม่ได้อัพเลเวลไว้นะครับ มาถึงในส่วนถัดไปก็เป็นส่วนของสัตว์ขี่นะครับ มีครบทุกอันต้องเรียกว่าทุกอันที่มีมาในกิจกรรมต่างๆนะครับ อย่างเช่นกิจกรรม ล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นหมาจิ้งจอกก็จะมีทั้งหมดเลย 3 ตัว เห็นไหมที่จะไม่มีจริงๆ ก็จะมีในส่วนของสัตว์ขี่นะครับของซีซั่น1ในการแข่งขันโอดินนะครับ แล้วก็เป็นรถแต่งงานแบบ 90,000 แมวนะครับ ที่ยังไม่มีกับกิจกรรม บางอันอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นกิจกรรมที่มีอยู่นะตอนนี้ก็ยังไม่สามารถได้นะครับได้รับเพราะว่าไม่มีดวงนะพี่ๆเนาะกับหุ่นยนต์กับกิจกรรมที่ไออีเวนท์ที่เปิดแผนที่อะไรเงี้ยครับก็ยังไม่มีนะครับที่เหลือครบถ้วนหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของสัตว์ขี่นะครับก็เป็นเลเวล max ที่100แล้วนะครับเนาะมะละกอก็ทำให้เต็มหมดแล้วนะครับ 3,000 ทุกช่อง ในส่วนของอุปกรณ์ก็จะเป็นซ้ายบนนะครับอันนี้ก็เป็นเลเวล90 ขวาบนนะครับเป็นเลเวล44 ซ้ายล่างเลเวล39 ขวาล่างเลเวล39 นะครับผมจะเน้นซ้ายบนเพราะว่ามันได้ค่า PVP damage กับ Attack แล้วก็พวกเจาะเนาะเพราะว่าเราเป็นสายโจมตีนะครับก็เลยอัพอันนี้ก่อนมันจะได้ PVP Damage Bonus ในส่วนนี้ด้วยนะครับในการอัพขั้นเนาะก็มาในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นทางด้านขนนกนะครับขนนกก็20ทุกช่องนะครับปกติเนาะอันนี้ตราชั่งขนนกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะอันนี้ก็เป็นเลเวลที่100ตันแล้วนะครับก็เป็น PVP Damage PVP Reduce PVP Damage เห็นไหมครับ PVP Reduce PVP Damage นะครับ PVP Damage Reduce นะครับ PVP Damage Bonus นะครับ PVP Reduce นะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็เป็น PVP Damage Bonus เนาะ อันนี้ก็เป็นเลเวล100ที่ทำไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็สามารถแก้ได้อีกนิดหน่อยให้มันสูงขึ้นเท่านั้นนะครับเนาะก็จะจบแล้วมาในส่วนถัดไปนะครับก็คือ Statue นะครับหรือว่ารูปปั้นนั่นเองก็ max ทุกช่องแล้วมีรูปปั้น F นะครับที่ตอนนี้กำลังไล่ทำในส่วนของ Magic กับ Time ให้มันตันก่อนนะครับแล้วก็จะไปไล่ของ Resonance ให้มันตันตามนะครับก็ประมาณนี้เลยนะรูปปั้นก็สามารถใช้เลเวล30ได้นะครับรูปปั้นเลเวล3นะอันนี้นะครับเนาะ มาถึงในส่วนถัดไปก็คือแฟชั่นนะครับแฟชั่นก็ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็น top 1ของเซิร์ฟเลยนะแฟชั่นนะครับแล้วก็มีหมวกบอสอีกหลายใบนะครับที่มีแปลนบูปินแล้วก็ไม่ได้ทำอีกซึ่งเก็บครบ แทบ เรียกได้ว่าทุกกิจเลยก็ว่าได้นะ หมวกคือแบบเยอะแบบเยอะแบบเยอะมากๆครับไม่งั้นขึ้นอันดับหนึ่งไม่ได้แล้วรวมถึงมีของที่เป็นกิจกรรมโหวตนะครับหรือว่าเป็นอีเวนต์พิเศษก็เป็น top หนึ่งยกเว้นหมวกหมาที่เป็นหมวกหมาอันดับหนึ่ง มีหมดในเกือบทุกกิจกรรมยกเว้นหมวกหมาอันนี้เนาะแล้วก็พวกแปลนพวกนี้ครับก็มีไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำนะครับพวกอยู่ในคลังอะไรอย่างเงี้ยนะมาดูในส่วนถัดไปเลยนะครับก็เป็นในส่วนของการ refine ก็เป็น max เต็มแล้วนะครับในส่วนของการ refine เนาะตอนนี้ปลดที่บวก24อยู่ก็ถ้าปลดอีก1บวกก็เป็น25นะครับก็น่าจะเต็มหมดแล้วมาในส่วนถัดไปอีกนะครับก็เป็น Nexus ของตัวนี้ก็จะเป็น มีไว้หลายสายคือแทบจะเล่นได้ทุกสายเลยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเจาะ cri นะครับ melee แล้วก็ PVP นะตรงสายเลยนะครับ2อันแล้วก็มีสำรองมาเป็น Ignore เป็นเจาะเวทนะครับเห็นไหมเป็นเจาะเวทเป็น damage ระยะไกลเป็น cri นะครับ เจาะเวทก็มี2อันนะครับมี P-Dip เป็น melee แล้วก็เป็นตีอาชีพนะครับคือ แทบจะพร้อมเล่นในทุกอาชีพของสายกายภาพก็ว่าได้นะสำหรับตัวนี้นะครับ แต่สำหรับสายเวทก็มีในบางส่วนที่สามารถใช้ได้เช่นกันเนาะเราก็มาในส่วนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Nebula ตัวนี้ก็เลเวล100เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาในส่วนถัดไปอีกนะครับ ก็จะเป็นระบบ s o f o r c e เนาะ Awakening อันใหม่นะครับ ยังทำอยู่เรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้ เปิดแล้วก็อัพเวลของ s o f o r c e ไว้ ประมาณนึงแล้วนะครับ ก็ยัง maintenance ตัวอยู่ในสัปดาห์ล่าสุดนะครับ ที่ผมเองก็ยังเล่นอยู่นะ มาถึงในส่วนของการ์ดบ้างนะครับ อันนี้ยังไม่รวมไอเทมสวมใส่ในตัวนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ การ์ดในสมุดมีเรียกได้ว่าถ้าแกะสมุดมินิมายัดก็ครบทุกใบนะครับ ยกเว้นการ์ดที่เป็นการ์ดอันใหม่ที่ยังไม่มีเข้านะครับ จะเต็มหมดเลยในส่วนของการ์ดที่สะสมของทุกกิจกรรม กิจกรรมจริง ๆ นะครับ ทุกกิจกรรมจริง ๆ มีครบหมดเลย แล้วก็มีในส่วนของการ์ดที่เป็นการ์ดมินิหรือการ์ดบอสปลอมบางใบที่ยังไม่ได้ยัดสมุดนะครับ กับการ์ด MVP บางใบที่ไม่มี ถ้าเป็นการ์ดกิจกรรม หรือว่าการ์ดปกติที่สามารถหาได้นะครับ ในส่วนของการเปิดตู้ก็ครบหมดเลยนะครับ ในตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ การ์ดมินิพวกนี้ก็มีสมุดนะครับ สมุดก็ยังมีอีกเยอะนะครับ ที่ให้เปิดยัดสามารถทำเต็มได้เลยในส่วนของการ์ดมินินะ แล้วเรานี้ยัดไปก่อน โอเค อันนี้เป็นการ์ดใหม่นะครับ พวกนี้ก็ไปหาเก็บเพิ่มได้นะครับวนกลับมานะครับที่ในส่วนของ deck การ์ดนะครับ ก็เป็น 3 ดาวในส่วนของการ์ดเขียว การ์ดฟ้าก็เต็มหมดแล้วนะครับเนาะ อันนี้ยกเว้นเซตการ์ดใหม่นะครับ ที่ยังไม่ได้ทำเนาะในส่วนนี้นะครับกำลังอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถตามได้นะ พวกนี้ไม่ยากนะครับ ในส่วนของการ์ดม่วง อันนี้เต็มเกือบทุกเซตนะครับ แล้วก็มี การ์ด mini pack ที่ผมแจ้งไปก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้แกะทำอีกเยอะมากต้องบอกแบบนี้นะครับ ก็กำลังเก็บสะสมในส่วนนี้ให้ครบหมดทุกใบเช่นกันเนาะมาถึงในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่นะครับ แล้วก็การ์ดในตัวตอนนี้ผมเป็นสายมีดนะครับ ตัวนี้การ์ดที่ใส่อยู่นะตอนนี้สายมีดในส่วนของอาวุธก็จะมีฟีโอเด็ก3ดาวนะครับ1ข้าง แล้วก็มีม็อบสเตอร์นะครับ แล้วก็บาโฟเมต3ดาวอีก 1 ข้าง เสื้อจะเป็นแองเจลิง1ดาวผ้าคลุมนะครับ ถ้าผมจะเอา damage ก็ถอดอันโตนิโอออกนะครับ แล้วก็ไปใส่หมาอันนี้นะครับเนาะวากาบอลเพื่อที่จะเอา P damage นะครับ หรือจะใส่อันโตนิโอ2ใบเพื่อเอา P damage กับ M damage reduce แล้วก็หรือเลือกใส่เลดิกเอาไว้กันแมวก็ได้นะครับ ในรองเท้าก็จะเป็น ในส่วนของมูนไลท์กับเสือ 1 ดาวนะครับ ประดับก็จะมีโอดุก3ดาว 1 ใบนะครับเนาะเพื่อ build damage นะครับ P Attack Effect จะสามารถ stack ได้แล้วก็มีในส่วนของโอบารอนหรือฮูกแดง 3 ดาวนะครับ ประดับอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น Orc Archer นะครับ แล้วก็เต็มวอร์มม่วงนะครับ 3 ดาว หัวก็จะเป็นไกเอิร์ธนะครับ แล้วก็ออคิโร่1ดาวนะครับ หน้าก็จะเป็นในส่วนของ Goblin Raider นะครับ ที่โจมตีในส่วนของขนาดกลาง 2 ใบ หลังก็เป็น Deviling และก็ในส่วนของ costume ก็จะเป็นบาโฟเนาะ3ดาว2ใบนะครับ ส่วนการ์ดนะครับในตัวที่สามารถมีให้สับเปลี่ยนพวกเผ่าขนาดตี monster การ์ดป้องกันการ์ดที่ใช้งานจริงๆ ก็จะมีครบหมดเลยนะครับ เอาไว้ให้แบบว่าเลือกใช้งานได้เลยเนาะในส่วนนี้มาดูนะครับในส่วนของออฟแมวออฟแมวในส่วนของทางด้าน PVP ก็จะเป็น PVP 10 นะครับ เป็นหน้า div 10 นะครับ ปาก div เสื้อเลือดนะครับ อาวุธก็จะเป็นไฟ เป็น cri เป็นผ้าคลุมกันเวทนะครับ รองเท้ากัน P damage เนาะอันนี้นะครับ reduce damage แหวนก็จะเป็น cri 1ข้าง ไฟ1ข้างนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของหลัง PVP นะครับ เป็นเจาะเกราะ 2 อันนะครับ แล้วก็ เป็นในส่วนของ costume ชุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ PVP 10 นะครับ Strength กับ Vit นะ ที่เหลือออฟก็จะมีให้เราเลือกเล่นในส่วนของสาย PVE สาย Attack สายกันเวท ก็จะมีให้เลือกใช้เหมือนกันนะครับเนาะในส่วนนี้ CP ล่าสุดนะครับในส่วนของปัจจุบันนะตอนนี้ที่ใส่เซต PVP อยู่นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของ 1 ล้านนะครับ 33,000เนาะอันนี้นะครับ ในส่วนของยศก็จะเป็นล่าสุด อันนี้ซื้อมาตลอดนะของพวกรายสัปดาห์อะไรอย่างนี้นะครับเนาะก็กับในพวกกิจกรรมก็ดึงมาไว้ตลอดนะครับ ก็จะเป็นยศ ออกกาเล็กซี่และกาเล็กซี่1นะครับ มาถึงในส่วนของเฟืองแดงแล้วกันนะครับนะผมจะให้ดูนะเฟืองแดงของตัวนี้นะครับ จะเล่นได้แทบจะ ทุกสายของ P Damage นะครับ ต้องเรียกว่าอาชีพที่เปลี่ยนไปแล้วเล่นไม่ได้นี่ ทางสายเวทอย่างวิก็ยังเล่นได้นะครับ แต่จะเน้นมาทางสายกายซะมากกว่าเนาะกายภาพของสายกายภาพอย่างเช่น พ่อค้า แมว hunter knight นะครับ แล้วก็ในส่วนของแอดเฟืองนะครับ ก็มีทุกคู่เซตแล้วก็สามารถเลือกใช้ได้แทบจะอิสระมากๆเลยเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะ คือมีเยอะเกือบเขาเรียกว่าทุกคู่เซตที่สำคัญจริงๆอะครับ จะมีให้เลือกใช้ได้แบบเยอะมากๆในส่วนนี้เนาะ จะส่วนมากก็จะเป็นของสายกายภาพนะครับ ของสายเวทก็จะมีแค่ของ วิที่ผมเคยเปลี่ยนไปเล่นอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเนาะในส่วนนั้น ถ้าเป็นของสายโจมทางกายภาพ เรียกได้ว่าเกือบทุกอาชีพนะที่จะมีทุกคู่เซตที่มันเป็น damage ให้ใช้ได้เลยครับ เปลี่ยนไปก็พร้อมใส่เล่นได้เลยอะไรเงี้ยนะครับ กับในส่วนของทรัพยากรที่เหลืออยู่จะพูดว่าไงอ่ะเยอะมากนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแพ็กการ์ดเลือกมินินะครับ แล้วก็ในส่วนของแพ็กการ์ดเลือกบอสใหม่นะครับ ที่ยังไม่ได้แกะอีกเนาะในส่วนนี้ก็จะมีอีกเยอะมากๆนะครับ อย่างเช่นแฟชั่น costume ที่สามารถยังส่งให้เพื่อนได้ ในบางส่วนก็ยังมีอยู่นะครับ ของแฟชั่นเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีรูปปั้นเก่ามี ไอ้คอร์สหมวกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ในส่วนของบูปรินหมวก ผมก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับบูปรินบวกทรัพยากรตีบวกอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ปลดเลเวล 25 เรียกว่าเหลือๆเลยนะครับเนาะมีเปลือกไข่ที่เอาไว้ทำเฟืองเผื่อย้ายเล่นอาชีพใหม่ในอนาคตก็ยังสามารถทำได้นะครับเนาะในส่วนนี้มาถึงนะครับในส่วนสุดท้ายนะครับอย่าง medal ก็เต็มทุกช่องแล้วนะครับ นี่เนาะแล้วก็มีแต้มเหลือของ medal ทิ้งไว้ให้ด้วยเผื่อในอนาคตนะครับจะอัปเดตเนาะในส่วนนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่คอยสนับสนุนแล้วก็รับชมคอนเทนต์เกม RO ที่ผ่านมาทุกท่านนะครับ อยากขอบคุณพี่ๆจากใจจริงนะครับ แล้วก็พี่ๆทุกท่านที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมากับทุกๆคอนเทนต์พี่ๆในกิลด์ทุกท่านอะไรเงี้ยนะครับเนาะขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ได้แข่งขันด้วยกันนะครับ ผมได้รับประสบการณ์ที่ดีแล้วก็การแข่งขันที่สนุกมากๆ เป็นอีกเกมหนึ่งที่สนุกมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันกับเกมหน้านะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะเล่น ROO และ เพราะว่าได้มีการเปลี่ยนถ่ายไปให้ผู้เล่นท่านอื่นแล้วนะครับ ที่เขามาสานต่อเนาะยังไงผมก็ขอบคุณพี่ๆ ผู้ชมผู้ดูทุกท่านที่ติดตามมาถึง วันสุดท้ายที่ผมเล่นเกมนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เราไว้เจอกันเกมหน้านะสวัสดีครับ
1, 2, 3, 4.